วิปครีมที่เหลือจากการใช้งานเนอะโดยปกติอะเรามักจะเอาไปใช้อะไรไม่ได้เลยอยู่แล้วนะคะ แต่เทคนิควันนี้ที่ชมดเอามาแชร์ก็คือเหมาะกับวิปที่ถูกทำการ blend นะคะ หรือมีสัดส่วนผสมของเจลาตินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นวิปแท้หรือวิป non-dairy ส่วนมากวิป non-dairy อ่ะคือเราไม่ค่อยเจออยู่แล้ว เพราะว่าวิป non-dairy เนี่ยมัน มันค่อนข้าง flexible นะคะ มันสามารถเอาไปตีใหม่ได้ในวันรุ่งขึ้น แต่คำว่าตีใหม่ๆเนี่ยบางทีอ่ะมันคายน้ำเนาะเพราะว่าวิปครีมสดวิปครีมแท้เนี่ยตีเสร็จแล้วก็ควรจะใช้ให้หมด แต่ถ้าในกรณีที่ใช้ไม่หมดจริงๆนะคะ สัดส่วนนั้นอ่ะให้เราเก็บเอาไว้ในตู้เย็นเลยเก็บอย่างดี พอวันรุ่งขึ้นที่เราจะตีวิปตัวใหม่นะคะวิปชนิด dairy คือเป็นสูตรเดิมของเรานี่แหละ ให้เราแบ่งสัดส่วนตรงนี้มาผสมนะคะ อย่างน้อยนะคะ เริ่มต้นได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือวิปส่วนที่ใหม่ๆเนี่ยให้เราตีขึ้นมาก่อน ให้มันได้แบบปริมาตรที่เราอยากได้ก่อนนะคะ จนแบบเหมือนแบบโอเคเนี่ยใช้ได้แล้ว ค่อยเอาวิปส่วนที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ยนะคะนำมาผสมหรือนำมา flow เทคนิคนี้ค่ะมันสามารถใช้ได้นะคะกับคนที่เวลาเหลือนิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วจะต้องทิ้งมันก็คือต้นทุนสินค้าเนอะหรือแม้กระทั่งเหลือต่อการใช้งานในแต่ละรอบเนี่ย เทคนิคนี้ไม่ควรนำไปใช้เกิน หนึ่งถึงสอง วันเนาะเพราะว่าวิปมันก็จะมีความเสื่อมเสียได้ง่ายเดี๋ยวมันจะหาสาเหตุของการเสื่อมเสียขนมได้ยากนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ